เดรชานวิชาคืออะไรหนึ่งอะไรคือเดรฉานวิชามหาราชะอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิชฉาชีพด้วยเดรชานวิชาเห็นปานนี้คือทํานายอวัยวะทํานายตำหนิ ทำนายลางดีลางหลายทำนายฝันทำนายลักษณะทำนายหนูกัดผ้าทำพิธีบูชาไฟทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนทำพิธีสัตว์แกลบบูชาไฟทำพิธีสัตว์รำบูชาไฟทำพิธีสัตว์เข้าสารบูชาไฟทำพิธีเติมเนยบูชาไฟทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟ ทำพลีกรรมด้วยโลหิตเป็นหมอดูอวัยวะดูลักษณะที่บ้านดูลักษณะที่นาเป็นหมอปุกเสกเป็นหมอผีเป็นหมอลุงเลกยันคุ้มกันบ้านเรือนเป็นหมองูเป็นหมอยาพิษเป็นหมอแมลงป่องเป็นหมอรักษาแผลหนูกัดเป็นหมอทายเสียงนกเป็นหมอทายเสียงกาเป็นหมอทายอายุ เป็นหมอเสกกันลูกสอนเป็นหมอทายเสียงสัตว์อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพามณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธ,ธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทายลักษณะแก้วมณีทายลักษณะผ้าทายลักษณะไม้พรองทายลักษณะสัตรา ทายลักษณะดาบทายลักษณะสอนทายลักษณะธนูทายลักษณะอาวุธทายลักษณะสัตีทายลักษณะบุรุษทายลักษณะกุมารทายลักษณะกุมารีทายลักษณะธาตุทายลักษณะทาสีทายลักษณะช้างทายลักษณะม้าทายลักษณะกระบือทายลักษณะโคอุสภะ ทายลักษณะโคทายลักษณะแพะทายลักษณะแกะทายลักษณะไก่ทายลักษณะนกกระทาทายลักษณะเฮี้ยทายลักษณะตุนทายลักษณะเป่าทายลักษณะมรึกอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิต โดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือดูเลิกยาตราทับว่าพระราชาจะยกออกพระราชาจะไม่ยกออกพระราชาภายในจะยกเข้าประชิดพระราชาภายนอกจะถอยพระราชาภายนอกจะยกเข้าประชิดพระราชาภายในจะถอย พระราชาภายในจักมีชัยพระราชาภายนอกจักปราชัยพระราชาภายนอกจักมีชัยพระราชาภายในจักปราชัยพระราชาพระองค์นี้จักมีชัยพระราชาพระองค์นี้จักปราชัยเพราะเหตุนี้เหตุนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำนายว่าจะมีจันทราคาดจะมีสุริยคาดจะมีนัก,กษัตรคราดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะโครจรถูกทางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะโครจรผิดทางดาวนักษัตรจะโครจรถูกทางดาวนักษัตรจะโครจรผิดทางจะมีอุกาบาทจะมีดาวหาง จะมีแผ่นดินไหวจะมีฟ้าร้องดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตริย์จะขึ้นจะตกจะมัวหมองจะกระจ่างจันทรคาตจะมีผลเป็นอย่างนี้สุริยคาตจะมีผลเป็นอย่างนี้นักกษัตริยคาาจะมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรถูกทางจะมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรผิดทาง จกมีผลเป็นอย่างนี้ดาวนักษัตริย์โคจรถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ดาวนักษัตริย์โคจรผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้มีอุกาบาตจักมีผลเป็นอย่างนี้มีดาวหางจักมีผลเป็นอย่างนี้แผ่นดินไหวจักมีผลเป็นอย่างนี้ฟ้าร้องจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนกษัตรขึ้นตก หมัวหมองกระจ่างจากมีผลเป็นอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิฉาชีพด้วยเดราชานวิชาเห็นปานนี้คือทำนายว่าจากมีฝนดีจกมีฝนแง้งจกมีอาหารหาได้ง่ายจากมีอาหารหาได้ยากจะมีความเกษม จักมีภัยจักเกิดโรคจักมีความสำราญหาโรคม่ได้หรือคำนวณเลิกยามคำนวณดวงชะตาจับยามแต่งกาบโลกายติศาสอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพรามณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิฉาชีพด้วยเดรชานวิชาเห็นปานนี้ คือให้เลิอกอาวาหมงคลให้เลิกวิวาหมงคลดูเลิกเรียงหมอนดูเลิกยาล้างดูเลิกเก็บทรัพย์ดูเลิก,เก,เลกจ่ายทรัพย์ดูโชคดีดูเคาะร้ายให้ยาพดุงคันร้ายมนให้ลิ้นกระด้างร้ายมนให้คางแข็งร้ายมนให้มือสัน่นร้ายมนไม่ให้หูได้ยินเสียงเป็นหมอทรงกระจกเป็นหมอทรงหญิงสาว เป็นหมอทรงเจ้าบวงสวงพระอาทิตย์บวงส,วง,ว,งสวงเท้ามหาพรหมรายมนพ้นไฟทำพิธีเชิญขวัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพามบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิฉาชีพด้วยเดรชานวิชาเห็นปานนี้คือทำพิธีบนบานทำพิธีแก้บนรร้มนขับผี สอนมนป้องกันบ้านเรือนทำกระเทยให้กลับเป็นชายทำชายให้กลายเป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือนทำพิธีบวงสรวงพื้นที่พ้นน้ำมนรดน้ำมนทำพิธีบูชาไฟปรุงยาสำรอกปรุงยาทายปรุงยาแก้ลมตีขึ้นเบื้องบนปรุงยาแก้ลมตีลงเบื้องล่างปรุงยาแก้ปวดศีรษะ่งน้ำมันหยอดหู ปรุงยาตาปรุงยานัดปรุงยาทำให้กัดปรุงยาทาให้สมานป้ายยาตาทําการผ่าตัดรักษาเด็กใส่ย,ยาชะแผล